สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะเราก็จะพามาชมบ้านสไตล์ยุโรปนะครับที่เราขาย 6,900,000 บาทบนเนื้อที่ 1 ไร่นะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะพาชมด้านนอกเท่านั้นนะฮะซึ่งนะครับเรามาดูนะครับ อันนี้คือพอเราเปิดประตูเข้ามานะครับ ก็จะเจอโรงจอดรถนะฮะซึ่งตอนนี้อาจจะมีของ ดูระเกะระกะอยู่เพราะว่านะครับเรากำลังซ่อมระบบประปาอยู่นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยพอเป็นบ้านจริงๆเนี่ยเราจะมีรั้วกำแพงสูง 1.5 เมตรให้นะฮะอันนี้พอดีเป็นรั้วบ้านตัวอย่างนะครับ เราก็เลยยังไม่ได้ทำรั้วให้แต่บ้านจริงๆเนี่ยจะมีรั้วนะครับเป็นคอนกรีตทาสีขาวให้ไม่ได้ฉาบนะครับ สูงประมาณ1.50 เมตรดังนั้นรั้วรอบขอบชิดเนี่ยก็จะดูสวยกว่าบ้านตัวอย่างนะครับ อันนี้คือโรงจอดรถสามารถจอดรถใน indoor ได้ 2 คัน แล้วก็สามารถจอดเรียงๆได้อีกประมาณ 4 คัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเต็มพื้นที่จอดรถจะจอดได้ทั้งหมด 6 คันนะครับ อันนี้ด้านซ้ายมือเนี่ยคือสนามหญ้าที่เราจะให้ แต่ว่าช่วงนี้นะ อาจจะเหลืองนิดนึงนะครับ นอกบ้านดูทุกคนดู facade นะครับ มันจะเป็นบ้านสไตล์ยุโรปนะครับ ซึ่งเราได้ ไอเดียมาจากที่เราเคยไปเที่ยวเนเธอร์แลนด์เนี่ย เราเลยเห็นไอเดียว่าอุ้ยมันสวยจังนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะที่เมืองไทยเนี่ยกำลังฮิตสไตล์ยุโรปแบบนี้เลย แต่ว่าบ้านจริงๆเราจะเป็น facade แบบตัด เฉียงนะครับแบบนอร์ดิกนะฮะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่สไตล์นี้นะครับ จะแตกต่างไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านนอกนะฮะ เราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งจุดที่น่า present มากๆก็คือระเบียงด้านนอกเนี่ย จะสวยมากๆเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะฮะเราสามารถ ตั้งโต๊ะตั้งโซฟาตั้งที่นั่งได้เลยนะครับ อันนี้คือนอกบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง คือพื้นที่ด้านนอกเนี่ยมันกว้างใหญ่มาก คือมันพื้นที่1ไร่เนี่ย สนามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะเหมาะมากสำหรับทำกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใครชอบสายปลูกผักปลูกกระเพราปลูกพริกปลูกมะเขือนะครับ หรือใครที่เป็นสายที่รักสัตว์เลี้ยงนะครับ เราสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็น สุนัขแมวอื่นๆอีกนะครับ มันมีพื้นที่เยอะมากนี่คือที่1ไร่นะฮะ นี่แหละพี่ๆที่ไปอยู่ต่างประเทศนะ ถ้าเราอยากได้แบบพื้นที่ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยอาจจะอยู่นอกเมืองนิดนึง แต่ว่าวิวภูเขาเนี่ยเหมือนพี่ๆอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ อ่ะพามาอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้จะเป็นระเบียงนอกบ้านอีกด้านที่2นะฮะ อันนี้ระเบียงด้านนี้ก็จะสามารถวางนะครับ วางโต๊ะทานข้าววางโต๊ะรับแขก แล้วก็ระเบียงด้านนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็ สังเกตไหมเรามีพัดลมแถมให้ด้วยนะครับ สระว่ายน้ำไซส์ที่เราให้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.50 เมตร คูณ 7 เมตร นะครับ จากสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นสระน้ำเกลือเราก็จะสามารถว่ายน้ำไปชมทิวทัศน์วิวภูเขาไป แบบสวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับ เป็นสระน้ำเกลือนะครับทุกพี่ทุกคนครับเป็นสระน้ำเกลือนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็พาไปดูห้องต่างๆนะ อันนี้วันนี้พารีวิวนอกบ้านก่อนนะครับ ห้องที่เราพาชมนะฮะอันนี้เป็นห้องเก็บของ นะฮะห้องนี้เป็นห้องเก็บของ สามารถเก็บของเครื่องใช้สัมภาระอุปกรณ์ทำสวนได้อันนี้เป็นห้องปั๊มนะครับปั๊มสำหรับสระว่ายน้ำนะครับส่วนห้องนี้เป็นห้องแท้งน้ำนะครับ เราจะใส่แท้งน้ำ เราจะมีแท้งน้ำแถมให้2ถังนะครับขนาด 2,000 ลิตร 2 ถังนะครับแล้วก็อันนี้เป็นลานที่เราสามารถ ทำกิจกรรมได้มากมายเลยดังนั้นนะครับ เนื้อที่1ไร่เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมาะมากกับพี่ๆที่ อยากจะมีบ้านสวยๆนะครับเอาไว้นะครับอยู่ยามเกษียณนะครับอยู่ให้สงบสงบเราสามารถมีกิจกรรมได้เยอะแยะเลยและที่สำคัญนะ ที่นี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราจะเป็นบ้านเพื่ออยู่อาศัยเท่านั้นนะตรงป้อมยามเนี่ยเราจะมีรปภให้ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยนะครับมีรปภให้24ชั่วโมงดังนั้นพี่ๆไม่ต้อง กังวลใจเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็ เดี๋ยววันหน้านะครับเราจะมารีวิว ข้างในบ้านให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูวิวกันหน่อยนึงนะครับวิวสวยๆของภูเขายามเย็นนะฮะ และในหมู่บ้านนี้เราจะมีประมาณ50หลังนะฮะไม่ต้องกลัวเรื่องความเปลี่ยวนะฮะแรกๆก็ อาจจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอสักพักหนึ่งเนี่ยสักปีหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นสัก 20-30 หลังเนี่ยจะรู้สึกถึงความ คึกคัก นะครับแต่เป็นคึกคักที่อยู่กันทุกคนอย่างสงบเพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยพื้นที่ห่างกันค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยพี่ๆที่อยากได้นะครับอยากสอบถามใดๆเนี่ยสามารถทักมาตามคอนแทคที่ให้มาด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมบ้านคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยว EP หน้านะ จะพาไปชม ข้างในของบ้านว่าเรามีอะไรบ้างเราแถมอะไรบ้างสำหรับบ้านไทยนี้ 6,900,000 บาทสำหรับพื้นที่1ไร่นะครับวันนี้สวัสดีครับ